สวัสดีครับ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับพระอาจารย์โชคดี ในบทบาทหน้าที่นะครับ เชื่อม โครงสร้างหลังคาเหล็กอุโบสถวัดนาม่วงนะครับดำเนินการมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ได้ดำเนินการมาถึง ขั้นตอนนะครับ ใส่เหล็กเชิงชายนะครับ เหล็กรับเชิงชายนะครับ ชั้นบนวันนี้ท่านขึ้นชั้นบนแล้วนะครับ ซึ่ง พระอาจารย์โชคดี ขึ้นแต่เช้านะครับ ทุกวันนะครับ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้า ก็ ดำเนินการมานะครับ วันนี้ก็อยู่ทางทิศ เหนือของอุโบสถนะครับ ก็เป็นแผ่นเหล็กรับ เชิงชายนะครับ ส่วน ต่อไปก็จะเป็นเหล็กรับเชิงชายนะครับ แล้วก็มีนะครับผู้ช่วยนะครับ เป็นช่างอาสานะครับ นี่ก็กำลัง ต่อเติมเหล็กระแนงนะครับ ช่างอาสาของเราจากพี่ๆจิตอาสานะครับ ก็ต่อเติมเหล็กระแนงนะครับ เหล็กระแนงนี่ กระเบื้องหลังคา ชั้นล่างนะครับ ของอุโบสถวัดนาม่วงนะครับ ส่วนที่ ยังต่อเติมก็เป็นนี่แล้วครับ ในมุมนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อเติมนะครับ เช้านี้นะครับ เก้าโมง เริ่ม เก้าโมงนะครับ ซึ่งดำเนินการมาก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับโครงการ อุโบสถวัดนาม่วงนะครับ โดยช่างจิตอาสาโดยอาจารย์โชคดีโดยกลุ่มจิตอาสาโดย พลังจิตอาสาพลังความสามัคคีนะครับของ บุคคล ในชุมชนใกล้เคียงนะครับ เริ่มต้นด้วยหมู่บ้านนาม่วง หมู่บ้านควนกลอย หมู่บ้านพรุจา หมู่บ้านระไม หมู่บ้าน โหนด หมู่บ้านนากันนะครับ ที่ได้มาร่วม ทำร่วมสร้างอุโบสถวัดนาม่วงวันนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดนาม่วงด้วยกันผ่านเลขบัญชีวัดนาม่วงได้เลยนะครับ หรือจะมา ทำบุญโดยตรงก็ณวัดนาม่วงนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ให้ได้ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ในการ ก่อสร้างอุโบสถในครั้งนี้นะครับ เป็นการก่อสร้าง โดยสามัคคีธรรมนะครับ ทั้ง ถวายปัจจัยมาช่วยสร้างนะครับ แล้วทั้งถวายแรงกายแรงใจมาช่วยสร้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการสร้างมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ